สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคุณตันภาสกรนทีกันนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเอ่อมาดูกันว่าจากคนที่แทบไม่มีอะไรเลย เขาสร้างตัวตน สร้างธุรกิจจนมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ครับ เป็นเส้นทางที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ครับ มีบทเรียนเยอะแยะเลยตั้งแต่วิธีคิดเรื่องธุรกิจ การมองหาโอกาสไปจนถึง อืม ปรัชญาชีวิตเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการรับมือกับวิกฤต อันนี้น่าเรียนรู้มากในยุคนี้เลยนะคะ
จริงครับ อะไรๆมันไม่แน่นอนเนาะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแก่นคิดสำคัญสำคัญมาฝากกันค่ะเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นแนวทางให้ใครที่กำลังแบบมองหาทางไปต่ออยู่ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัว
ครับผม
ลองมาเริ่มกันที่บทเรียนแรกเลยนะคะ ที่เห็นชัดๆเลยคือการเลือกธุรกิจให้ให้เหมาะกับสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนั้นๆ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก คุณตันเริ่มจากศูนย์ ครอบครัวไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร ความฝันก็แบบเรียบง่ายมาก อยากมีทีวี อยากมีบ้าน
ไม่ได้เรียนสูงด้วยนะคะ แต่เหมือนค้นพบตัวเองเร็วว่าชอบค้าขาย
ครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะ ตั้งแต่ขายของเล็กๆ น้อยๆ ทำงานใช้แรงงานเอ่อเป็นพนักงานส่งของ เป็นเซลล์ คือทำมาหลายอย่างมาก
ค่ะ
นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้น ไม่ต้องรอให้พร้อม แต่เริ่มจากสิ่งที่มีก่อน โดยเฉพาะงานบริการหรืองานที่ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ ใช้แรง ใช้ใจ สู้ไปก่อน
เพื่อสะสมทุน
ทั้งทุนทรัพย์แล้วก็ทุนความรู้ด้วยครับ คือประสบการณ์ความเข้าใจตลาดจริง ๆ พอเริ่มมีทุนมีความรู้มากขึ้น ก็ค่อยขยับขยาย
เหมือนตอนกลับไปชลบุรีที่ค่อยๆทำจากร้านหนังสือพิมพ์ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร
ใช่ครับ แล้วก็ไปอสังหาริมทรัพย์ จนกระทั่งพอมีทุนมหาศาลจริง ๆ ถึงไปสร้างโรงงานอิชิตันแบบอัตโนมัติ หรือลงทุนใหญ่ ๆ ได้ คือมันเป็น step ตามกำลังครับ
จริงค่ะ เริ่มตามกำลังที่มี แต่เส้นทางก็ไม่ได้ง่ายเลย โดยเฉพาะตอนเจอวิกฤตใหญ่ ๆ อย่างปี สี่สิบ ตอนนั้นนี่หนักเลยใช่ไหมคะ
หนักมากครับ ตอนนั้นคุณตันเจอปัญหาใหญ่ หนี้สินเกือบร้อยล้านบาทเลย จากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เกินตัวไปหน่อย
โห ร้อยล้าน
ครับ จุดนี้ก็นำมาสู่บทเรียนที่ สอง เลยครับ ที่ส่งพลังมาก คือตัดแขนขารักษาชีวิต
ตัดแขนขารักษาชีวิต
เป็นคำสอนที่เขาได้ยินจากผู้ใหญ่มา แล้วก็เอามาใช้จริงตอนวิกฤตเลย คือตัดสินใจขายทรัพย์สินทิ้งแบบยอมขาดทุนมหาศาล
ขาดทุนขนาดไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
อย่างห้องแถวเนี่ยซื้อมา สี่ ล้านต้องขายไปแค่ล้านเดียวครับ หรือแม้กระทั่งเอ่อเพชรของภรรยาก็เอาไปขาย
โห ใจเด็ดมาก
เป้าหมายเดียวเลย คือลดเงินต้นให้เร็วที่สุด ลดภาระดอกเบี้ย พอมันเบาลงกำลังใจมันก็มาสู้ต่อได้
แล้วก็ใช้หนี้หมดภายใน สอง ปี
ใช่ครับ บทเรียนนี้คือ ในยามวิกฤตต้องกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งจริง ๆ เพื่อรักษาแก่นหลักไว้ให้ได้
ฟังดูต้องใช้ความความเด็ดเดี่ยวสูงมากเลยนะคะ อะไรทำให้เขากล้าตัดสินใจแบบนั้นได้คะ ในขณะที่คนอื่นอาจจะยังลังเลยึดติดอยู่
ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนผสมของประสบการณ์ที่เห็นคนอื่นล้มมา บวกกับการฟังผู้ใหญ่ที่เคารพ แล้วก็สัญชาตญาณนักธุรกิจอะแหละครับ ที่มองว่าเก็บหนี้ไว้น่ะ อันตรายกว่าขาดทุนตอนนี้
การตัดสินใจเร็วคือทางรอด
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เชื่อมไปบทเรียนที่ สาม พอดีเลย คือมุมมองที่เขามีต่อวิกฤต
อ่า น่าสนใจค่ะ เขามองต่างออกไป
ครับ เขาไม่ได้มองว่าวิกฤตมันแย่อย่างเดียว แต่มองว่าวิกฤตคือโอกาสทอง
โอกาสทอง ในวิกฤตเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เพราะช่วงที่คนอื่นกลัว คนอื่นถอย หรือล้มไปเนี่ย คู่แข่งมันน้อยลง เขาชอบทำธุรกิจยากๆ หรือเข้าตลาดตอนที่มันแบบยากๆ เพราะเชื่อว่าในความยากนั้นมันมีเงินซ่อนอยู่
เหมือนตอนอิชิตันช่วงโควิด หรือธุรกิจโรงแรมที่ฟื้นตัวเร็ว
ประมาณนั้นเลยครับ คู่แข่งหายไปเยอะ นี่แหละแนวคิดเลือกทำธุรกิจที่ยากในเวลาที่ยาก
นอกจากความกล้ามุมมองที่ไม่เหมือนใครแล้ว การมองตลาดของคุณตันก็เฉียบคมมากนะคะ การสร้างแบรนด์โออิชิหรือแคมเปญการตลาดต่างๆ นี่คือดังตลอดเลย
ครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ สี่ เลย ถามให้เยอะ อ่านเกมล่วงหน้า
ถามให้เยอะ
เขาไม่ได้นั่งคิดเอาเองนะครับ อย่างไอเดียชาเขียวโออิชิเนี่ย ก็มาจากการสังเกตลูกค้าในร้านบุฟเฟ่ต์จริง ๆ ว่าเขาชอบดื่มอะไร
อ๋อ สังเกตพฤติกรรมลูกค้า
ใช่ครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการฟังลูกค้าจริง ๆ มากกว่าอ่าน research ในห้องแอร์ เขาเชื่อว่าข้อมูลจริงมันอยู่หน้างาน อยู่ที่ลูกค้าพูดกันจริง ๆ นี่แหละ
แล้วก็ใช้จิตวิทยาการตลาดเก่งด้วย พวกโปรไฟล์แลกซื้อจำกัดเวลาอะไรพวกนี้
ครับผมกระตุ้นความอยาก แล้วก็ที่สำคัญคือ เขาเรียนรู้จากคนเก่งๆ จากผู้ใหญ่ที่เขาติดตามตลอด สังเกตวิธีคิด วิธีทำงาน แล้วก็เอามาปรับใช้
ฟังดูแล้วมีบทเรียนเยอะมากเลยนะคะ ถ้าจะให้สรุปแก่นคิดหลักๆ จริง ๆ ที่ขับเคลื่อนคุณตันมาตลอดเลยมันคืออะไรคะ
พื้นฐานสำคัญที่สุดที่เขาพูดเสมอเลยคือ ขยัน ซื่อสัตย์อดทนครับ ถึงจะเห็นว่าบางทีคนไม่ซื่อสัตย์อาจจะรวยเร็วนะ แต่สุดท้ายแล้ว ความยั่งยืนความภูมิใจจริง ๆ มันมาจากตรงนี้
ขยันซื่อสัตย์อดทน
ครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับหุ้นส่วน หรือทีมงาน การแบ่งปันผลประโยชน์ต้องยุติธรรม ต้องเร็ว เพื่อสร้างกำลังใจ แล้วก็สุดท้ายคือการเป็นแบบอย่างที่ดีทำให้ดูไม่ใช่แค่พูด
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากคุณตันที่เราคุยกันวันนี้ ก็มีทั้งเรื่องเอ่อเริ่มต้นตามกำลังที่เรามี ตัดสินใจให้เด็ดขาดตอนเจอวิกฤต ด้วยหลักตัดแขนขารักษาชีวิต
ครับผม
แล้วก็กล้าที่จะมองหาโอกาสในความยากลำบาก มองต่างมุมตอนที่คนอื่นกลัว
ใช่ครับ
หมั่นสังเกต เรียนรู้ถามเยอะๆ อ่านเกมให้ออกตลอดเวลา โดยมีพื้นฐานคือความขยัน ซื่อสัตย์และอดทน
ครับผม
ครบถ้วนเลยค่ะ มีประเด็นทิ้งท้ายนิดนึงครับที่อยากชวนคิดต่อ คือในเมื่อคุณตันมองว่าวิกฤตคือโอกาสทอง ลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้สิครับ ในยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็ว มีวิกฤตเล็ก ๆ ใหญ่ ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา
ครับ
มีอะไรบ้างที่เราอาจจะมองว่า เฮ้ย มันคือปัญหา แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นโอกาสทองซ่อนอยู่เหมือนที่คุณตันเห็นก็ได้ ลองเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ มองหาความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ท่ามกลางความท้าทายรอบตัวเรา
น่าสนใจมากครับ เป็นการบ้านให้กลับไปคิดต่อได้เลยนะครับว่าวิกฤตตรงหน้าเราตอนนี้มันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะผม อาจจะเจออะไรดีๆ ก็ได้ค่ะ